โหอันนี้แม่งยังเหนียว หมูแดดเดียววะเนี่ยโคตรเหนียวเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมตช์137นะครับ มี Modify คือ Berserker นะครับ ใน Modify ตัวนี้นะครับ จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ ไม่สามารถ unblock ได้นะ แล้วอีกฝั่งนะครับ จะโจมตีเราแรงขึ้น 2 เท่านะครับ ตัวละครฝั่งตรงข้ามก็มีตามนี้นะ มีฮานซับซีโร่นะครับ มี Terminator นะครับ แล้วก็มี Black Dragon Cabal นะ แน่นอนนะครับว่า3ตัวนี้ก็ตั้งแต่ด่าน100ขึ้นมันก็จะติดเกียร์หอคอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะใช้ทีมนี้ไปเล่นนะ ทีมแบบคะนะครับ ก็มีเคนชิ ชินน็อก แล้วก็เออร์แม็กนะ ที่จริงแอดต้องเอา ไอ้นี่มาเป็นตัวแรกนะเนี่ย แต่ว่าค่อยเอาตัวนั้นมานะ โอ้โห ตีแรงนะเนี่ย มันติดเกียร์หอคอยมานะครับ แอดลืมไปนะ แสดงว่าอีกฝั่งก็ตีโคตรแรงเลย เอาจริงหลังๆเราต้องเอาตัว S หลักของเรามาเล่นนะครับ ไม่ควรเอาตัวแบบ ต้องเอาตัวแบบจริงจังอะหรือไม่ก็ต้องติดเกียร์หอคอยมานะครับ ไม่งั้นแบบสู้ไม่ได้เลยนะ เอาไป ตายไหม โอ้ย ตายแล้วเนี่ย โชคดีเคนชิไม่รับผลของการติดไอ้นี่นะครับ อีกฝั่งมันจะตีแอดเบาลงนะ เพราะว่า ตัวฟาโรตัวนี้นะครับ เออร์แม็กตัวนี้มันจะทำให้เวลาที่เราสังหารใครได้อะ จะทำให้แบบ เรียกว่าไงล่ะ ตัวของเราอะมันมีเกราะป้องกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เสียดายไว้ไอ้นี่ตายแล้วหนึ่ง เราฆ่าฝั่งนั้นไปได้หนึ่งแล้วนะครับ จะทำให้ชินน็อกตัวนี้ได้ strength มาหนึ่งหลอดเนาะ ส่วนฟาโรโดนกำจัดก็ได้ strength หนึ่งหลอด โอ้ใจเย็นๆ ขอลดบาร์ก่อนแล้วกัน นี่ไงชอบดองไว้หลอดบาร์เนี่ยลดให้หมดเลย ไม่รู้นะครับว่าถ้าลดร่างเทอร์มินาเตอร์ได้นี่มันจะนับว่าเป็นหนึ่งร่างไหมนะ นี่แหละโดนนี้ประจำ ไอ้พวกตัวอย่างเงี้ย โอ้สวยแล้ว อ๋อไม่โดน brutality ล่ะ ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ยตายแล้วเกนชิ เสี่ยงดวงนะ โป๊ะเข้าไปโอ้ยไม่ตาย ถ้าดอกนี้ไอ้นี่ไม่ตายแอดแพ้นะ รีบตีเร็วเอายังได้อยู่ เกือบแล้วนะเมื่อกี้ สแนมโอ้ติดโคตรนาน ได้ buff มานะครับ God of the Dead นะ ไอตัวชินน็อกตัวนี้จะไอนี่ขึ้นนะ ตีแรงขึ้นนะครับ ที่ชินน็อกตัวนี้มันโผล่มาแล้วมันมี4หลอดนะครับ เป็นเพราะแอดไปอัพไอ้นี่มานะ สกิลตายยากนะครับ หรือพรสวรรค์ตายยากนะ ถ้าเกิดว่าตัวละครของเราทุกตัวมันเหลือตัวเดียวอะแล้วมันตายหมดเหลือตัวเดียวอะเราจะได้พลังงาน1หลอดทันทีนะครับ เสียวๆเว้ยจะชนะมันได้ไหมเนี่ยไอเนี่ย อ๋อได้อยู่ ไม่นะข้าจะแพ้ no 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 strength 6หลอดนะเว้ย ไอ้นี่มัน เอาแอดลืมไปนะครับว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้เอา unblockable มานี่หว่า ไม่มันมีเอฟเฟกต์ด่านไง โอ้เกือบแพ้แล้วด่านนี้ ของรางวัลที่เราได้นะก็เป็นเกียร์หอคอยนะเมื่อกี้แบบสู้ไม่มีเกียร์แม่งก็เลยให้เกียร์มาเลย และในแมตช์ที่138นะครับมี modify คือ blowback นะถ้า special attack นะครับมีโอกาส 50% นะที่จะสะท้อนความเสียหายคืนมาให้เรานะบอกเลยนะครับว่าฝั่งนั้นเขามีเจสันด้วยนะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญพอสมควรนะมีสการ์เรตโค้ดวอลนะอีโวราเวเนเมนส์แล้วก็ไนท์แมร์เจสันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ3ตัวนี้มันก็ติดเกียร์มาหมดแล้วแหละหลังๆนี่ก็คือมันติดมายับๆเลยนะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนโดยทีมที่แอดจะใช้เล่นนะครับก็เป็นทีมนี้เลยนะทีมคลาสนะครับมีสกอร์ฮันโซนะครับเรียวแคงกับคงจินนะ Modify มันจะทำให้ความเสียหายคืนมาเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นการโจมตีปกตินะครับแอดเลยเลือกเอาฮันโซมาเล่นนะเนื่องจากมันมี dot นะครับ โอ้อีกฝั่งตีแรงนี่แต่รอบนี้แอดใส่เกียร์หอคอยมาแล้ว ฮันโซติดเสื้อเอเรมแบ็กม่วงมา มันมาแล้วตัวนี้ ต้องลองใช้เอ็กซเรย์เลย โอเค ต้องเล่นเหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนแอดชอบดองชาติได้เอ็กซเรย์3ตัวเลยนะครับ ไอ้นี่ไม่รับผลของไอ้นี่สินะมันสามารถหลบได้ 50% โป๊ะโป๊ะโป๊ะถีบหน้าพอแล้ว เดี๋ยวดองท่าตัวอื่นต่อ แบ่งกันเล่นแบ่งกันใช้ ไอ้นี่เอาท่า2มาเลยแล้วกันขี้เกียจรอแล้ว โดนมา 3,000 เหรอ โห 70,000 สการ์เรต ไอ้นี่มันฮิวเลือดได้เพราะฉะนั้นเอาเลือดไหลไปก่อนเลย ต้องมีพิษเอาจริงๆนี่ไง include ไม่ใช่ดิบัสอาร์เมอร์ มาแล้วเหรอ เอานี่ไป เสร็จไปอีกหนึ่งนะเรียบร้อยฮิวไม่โดนแล้วก็จบไปนะ ในแมตช์นี้นะครับเราก็ได้เงิน 7,100 นะ แล้วก็แมตช์ต่อมาเลยนะครับด่าน139 นะ Modify คือ Dark Magic นะครับตัวละคร Netherrealm เท่านั้นนะครับที่จะไม่รับผลของ Dark Magic นะตัวละครทุกตัวที่ไม่ใช่สาย Netherrealm นะครับหรือตัวละครผีจะได้รับความเสียหายตลอดเวลานะตัวแรกก็มีเชาคานนะครับก็มีโรนินเคนชิแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับแจ็คกี้บิกนะแล้วทีมที่แอดใช้นะครับก็เป็นทีมผีหมดเลยนะตัวแรกก็มี Dark Raiden นะครับ Inferno Scorpion แล้วก็ Warlock คอนชีนะตอนนี้นะครับแอดก็เป็นสายพรสวรรค์ไปเป็นสาย power แล้วนะครับดูกันคู่กัดคู่นี้ใครจะเหนือกว่ากันนะ เลือดเท่ากันเลยนะครับ ไอ้นี่แอดติดเกียร์มันเดียวนะเป็นเกียร์ uncommon นะครับ เกียร์นั่นน่ะเรียกว่าอะไรวะซุปผักอะเรียกซุปผักจ้ะ แค่ติด เกียร์ซุปผักอันเดียวนี่ก็รู้สึกว่าจะสู้ฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะ อันนั้นติด curse นะครับคำสาป แอดว่าไรเดนตัวนี้มันแบบ มันเหมือนมีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะว่าท่าโจมตีมันท่า2เนี่ยมันจะทำให้อีกฝั่งมันได้หลอดพลังงานเร็วอะไม่ใช่ทุกคนดูดิเวลาช็อตท่า2ทีนะ น่ะเห็นปะได้หลอดเต็มๆเลยถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ไปเล่น Faction War นี่คือให้อัพ Scout Armor นี้มาคือแบบจบเลยนะ เนี่ยเจอ Inferno Scorpion ตีแรงขึ้น 300% ช่วงเวลาหนึ่ง โอ้มันได้คีเว้ย โอ้ตายไหมเนี่ย ขอหักกระดูกก่อนก็แล้วกัน ตัวนี้เมียนบล็อกด้วยเหรอเนี่ย จำไม่ได้เว้ย ขอโขกหน่อย ขอโขกหน่อย เอาไปเลย มาเหรอ โอ้โห วอร์ร็อกตัวนี้นะแอดใส่เกียร์ให้2ชิ้นนะครับ เป็นเกียร์ม่วงเนาะ นี่นะครับเห็นไหมแอดใช้ท่า2ไปมันก็ลดมานิดเดียวนะ มันเป็นสายพลังงานนะสาย power แอดว่าค่อนข้างดีอยู่นะ โดนเตรียมช็อตได้เลย ลดป่ะลดอยู่นะ แต่ว่าสายนี้ก็ถือว่าใช้ท่าบ่อยมากนะสำหรับแอดนะครับ จบอีกแมตช์นะ รอบนี้ได้เกียร์นะครับแต่เป็นเกียร์ของเทรมเมอร์นะอยากได้เกียร์ของคอยมากกว่าเนี่ย ได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบอสกันแล้วนะที่ด่าน140นะครับมีบอส3ตัวนะครับเรนไรเดนกับลูแกงนะสำหรับเรนนะครับก็มีเกียร์หอคอย3ชิ้นเนาะเริ่มติด epic มาเล่นกันแล้วเนี่ยมีป้องด้วยของดีโคตรเลยใบนี้โดนทีอยากร้องไห้ที่มันแย่ที่สุดนะครับก็คือเกียร์ใบนี้นะเกียร์ชุดของเรนเนี่ยตัวนี้ครับถ้าเกิดว่ามัน unblock เราได้ทำให้เราติดสถานะเชิงลบนะพวก debuff นะครับสูงสุดทับกันได้3ตัวนะแล้วก็ความสามารถระดับ X ด้วยสำหรับความสามารถระดับ X ของเกียร์ใบนี้นะครับเวลาที่เรนตัวนี้มันติดสถานะ debuff อะหรือว่า buff เชิงลบนะครับมันมีโอกาส 15% นะที่จะได้ buff คงกระพันนะหรือ buff อมตะนะครับ Immunity อะเวลา5วินะส่วนไรเดนตัวนี้ก็ไม่ได้ติดเกียร์ของตัวเองมานะเป็น unblock ซะมากกว่านะครับแต่ทุกตัวก็น่าจะมีบ้องหมดนะดูจากสภาพแล้วนะโอเคสำหรับริวแข่งก็จะเป็นตัวที่ตีแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้แอดกลัวเรนตัวเดียวนะ กลัวที่ชุดมันเนี่ยแหละสำหรับ modify นะครับก็มีตามนี้นะตัวแรกนะครับฝั่งตรงข้ามจะมีภูมิต้านทานต่อ DoT นะเลือดไหลไฟไหม้กับพิษจะทำอะไรไม่ได้นะครับตัวที่2นะครับเราต้องชนะก่อนที่เวลากำหนดนะที่3นะครับตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับจะติดเกียร์ขั้นสูงมาเพื่อทำลายเรานะก็ตัวสุดท้ายนะครับพายุทรายนะทำให้เรานะครับติดสถานะเลือดไหลเนาะแล้วก็ปิดเกียร์ unblock ของเราด้วยนะครับรวมถึงลดอัตราการติด critical ของเรานะครับแน่นอนนะครับว่าเจอทีมนี้นะแอดต้องใช้ทีม MK11 อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่เล่นทีมคลาสสิกนะครับแอดแนะนำว่าถ้าเจอกับตัวนี้คลาสสิก smoke ช่วยได้นะครับมันป้องกัน debuff เชิงลบนะถ้าใครที่เล่นทีมคลาสสิกอยู่แล้วอะเอา smoke ไปเล่นด้วยนะครับตัวนั้นช่วยทีมได้มากเลยนะแต่สำหรับแอดนะครับทีมคลาสสิกของแอดมันยังไม่แข็งพอที่จะมาไต่นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะติดสถานะเชิงลบอะไรบ้างนะ โอ้เปิดมาแม่งนี่เลยเว้ย ไอสถานะปิดฮิลเนี่ย แอดไปเปลี่ยนพรสวรรค์มานะครับตอนนี้แอดไม่ได้เล่นบูโตนะ แอดเล่นปิดค่ากับเพิ่มความเสียหายท่าหนึ่งมากกว่านะตอนนี้เพราะแอดเป็นคนชอบใช้ท่าหนึ่งนะ นี่นะครับความสามารถระดับเอกของเกียร์ทำงานนะ เวลาที่มันติด buff เชิงลบอะ หรือว่าอะไรที่แอดบอกไปอะมีโอกาส 15% อะใช้ buff อมตะ5วินะ โอเค อย่างน้อยก็ damage เจาะ โอ้โห มึงออกทุกรอบไม่ได้นะเนี่ย โอกาส 15% มึงอะ เฮ้ย โกง โกง แอดต้องเน้นเล่นท่าหนึ่งนะครับ เอาจริงๆ คือไอ้พรสวรรค์ที่แอดอัพมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่หรอก โอ้โห ติด Sandstorm ด้วย อย่าเพิ่งตาย ไอ้นี่ เอา อย่างน้อยมันไม่ได้ติดเกียร์หมู่ออกมานะครับ แต่มันติดบ้องมานี่หว่า มันขโมย speed ออกไปใช่ไหมเนี่ย หรือไม่ขโมยวะ โหรัง buff ไอ้นี่มันติดพัดกิตนะมา นี่ไง ติดมากูก็เอาใหม่ได้อะจังหวะเคาน์เตอร์เอาอะ นี่ไง เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เอาใหม่กะ Spirit of Dragon ไอ้ริวแข็งมันหิวเลือดแล้ว เหมือนรอบนี้มันตีแรงขึ้นนะครับ ตัวของแอดอะ แอดอัพไอ้นี่มา ท่าหนึ่งเจาะแรงขึ้นอะ กูจะโหดใช่ไหมที่ท่าหนึ่งเจาะแรงขึ้น มาแล้วเป็นไงล่ะ Sandstorm มาทีนี้คือทุกอย่างจบ โอ้มันกันได้อีกแล้ว เจดออกมาหน่อยใช้เอ็กซเรย์ อย่าเพิ่งขโมย buff เข้าไปนะ ขอให้ทีมติด critical หน่อย รถแค่นี้เองนะ แต่ว่า ตัวนี้อาจจะทำให้ทีม โอ้ เดี๋ยวนะ มันขโมย buff เราไปเหรอ ไม่ติดด้วย เห็นไหม มันรู้ทันนะครับ โชก นั่นไงกูโดนแล้วติดโชก ว่า แค่กูติดโชกอันเดียวนี่กูก็จะนั่นอยู่แล้ว ติด snare ติด ถ้าใครจะเจอไอ้ตัวนี้ก็ อย่างที่แอดบอกนะ เอา smoke เอามาช่วยน่าจะดีที่สุดนะครับ คือสู้ไอ้เนี่ยยิ่งต่อยไปเรื่อยๆอ่ะ แม่งติดสถานะรัวๆ เชิงลบอ่ะ ส่วนมันได้แต่ buff ของดีนั่นเลยนะ โอ้โห กูตาย โอ้คีทุกดอก ติดลักด้วยเหรอ ทำไมมันติดลักวะ ขโมยไอ้นี่เราไปปะเนี่ย ความสามารถของเจดอะ อ๋อหมดเวลาแล้ว แมตช์แรก โอ้โห ให้การ์ดยังกาก มาใหม่ มาใหม่มึง รอบนี้การนี้นี่ได้ Incurability อะ สถานะปิดฮิวอะ เอ้ย กระตุกเว้ย มาแล้ว มาแล้ว แสนขึ้นทุกดอกแล้วตอนนี้ ขั้นต่ำแสนหนึ่งอะ เออ สุดยอด ไอ้นี่เมนบล็อกเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ นี่เราคุยกับใครเนี่ย ไม่ใช่ละ โอเค อย่างน้อยก็ได้อยู่ รอบนี้เกียร์ไม่ทำงานนะ รอบนี้มีดวง แต่ว่า Sandstorm แม่งมาแล้วอะ ใจจริงอยากเอาเจดออกไปเตะหน้ามันนะตอนเนี้ย แต่ว่าแอดไม่ได้เอาปูโตมานะครับ เป็นคนที่เน้นเล่นท่าหนึ่งซะมากกว่านะ เก็บเรนได้เนี่ยแต่พอใจแล้ว ตัวนี้มันตัวดีเลย โอเค เปลี่ยนนี้เสร็จเอาเจดมา ไรเดนน่าจะเป็นตัวต่อไปที่มานะ นั่นไง โอ้ย อ๋อลืมไปนะครับริวแคงนี่เนาะ ติดกระดูกหัก และก็โดน unblock ของแซนสตอมมาด้วย เอาไม่หน่อย ใช้ท่าสอบไปเลยแล้วกันนะ ยังไงมันก็ใช้ dispel ล้างได้อยู่ดี อย่างน้อยก็ขอให้มันติดความเสียหายรุนแรงก่อนแล้วกัน มาเร็วๆ สกอร์ นั่นไง แม่งไม่ทัน ช้าอืดอาดไง เอ้ย เดี๋ยวมึงทำไมใช้ท่าบ่อยอย่างวะเนี่ย เอาดิ มันติดล้างแล้ว อ๋อ เกียร์ปืนระดับ X นึกออกแล้ว ไอ้นี่ไง เวลาเปลี่ยนตัวเข้ามาไม่ได้สถานะรัก แอดไว้เฉยๆแล้วสำหรับเกียร์ที่มันติดค่าสถานะติดไอเนี่ยติดเกียร์ แอดอยากได้เกียร์อะไรที่มันแบบเพิ่มความสามารถเกียร์เข้ามาเงี้ยทำไมเขาไม่เพิ่มสถานะไอ้นี่เข้ามาวะเกียร์ที่แบบใช้ทีทำให้อีกฝั่งติด slow เงี้ย นั่นแหละถ้ามีนะเอาไว้ combo กับฟอสไฟหรือว่าไอเนี่ย ไอโรคลาสสิกเรนเงี้ยฝั่งไม่ได้ขยับอะ ชาวคานติด slow อะเคยเห็นไหมกว่าจะง้างค้อนทีนี่คือแบบโอ้ค้อนแม่งโคตรหนัก ง้างกว่าจะง้างได้แม่งโดนเขาตีตายห่าก่อนเนี้ยโอ้ เนี่ยถ้าอาปูโตมานะไอ้นี่คือแบบเสร็จแอดแล้วเรียบร้อยเนี่ย เนี่ยช้าโดนนะ ออกมาหน่อยเร็ว กดผิดไป ที่จริงเมื่อกี้แอดน่าจะให้ไรเดนมันฆ่าเนาะ อย่างน้อยถ้าไรเดนฆ่าเจดตาย แอดก็จะได้ไอ้นี่พอดีแต่อย่างน้อยไอ้นี่ก็ตายไปแล้ว คุ้มค่าแล้วนะครับตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว แมตช์ที่2ได้เงินอยากได้เกียร์ เหลือ5แมตช์สุดท้ายนะครับปกติก็ประมาณนี้แหละแอดสู้บอสก็เสียประมาณ2สัปดาห์และส่วนมากหลังๆเนี่ยเสีย3ตาครับตั้งแต่ด่านที่120ขึ้นมารอบนี้ไอ้ริวแข่งไม่น่ารอดครับเพราะว่า ถ้ามันเหลือตัวเดียวมันก็ไม่มีทีมช่วยอ่ะ โอ้โหมันกันในลูกดอกเลยเหรอนี่ไง ต้องเคาน์เตอร์สวนนี้เอาอะไม่งั้นเล่นกับมันไม่ได้นะ ติดไฟไหม้ ทุกคนจะเห็นแอดใช้ท่าหนึ่งโคตรบ่อยสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับสกอร์เปียนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นตัวที่แบบไม่เน้นท่าเอาจริงๆคือแอดอยากเล่นเรียวแข่งตัวนี้อยู่นะถ้าระดับมันสูงอ่ะ มันเป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็โกงมากนะ การ์ดเพชรหลายตัวนะครับที่แอดอยากเล่นนะอย่างเช่นโรนินหรือว่าตัวเฟรดดี้คุกเกอร์ที่มันตีแรงๆเงี้ยแต่ว่ามันทำไม่ได้นะเพราะว่าแอดก็เป็นคนที่ไม่ได้สุ่มแพ็คเลยนะครับแอดมาล่าการ์ดเพชรฟรีจากเนี่ยหอคอยเนี่ยแหละ ขึ้นกับดวงแล้วว่าเราจะได้ตอนไหนนะครับ นั่นแหละคือวิธีเล่นของแอดนะแอดไม่อยากรีบจบเกมไวนะครับ บางคนเขาแบบได้การ์ดระดับ X แล้วเนาะเขาก็จะมาบอกเนี่ยผมมีการ์ดระดับ X แล้วแอดทำไมไม่สุ่มบ้างอ่ะ แอดไม่อยากรีบจบเกมนะครับอยากเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละสนุกดีนะ มันก็เหมือนกับว่าพอเรามีการ์ดระดับ X แล้วเราก็จะไม่มีอะไรทำนะครับก็ประมาณนั้นแหละ โอเคติดบีดนี่มันจะ strength ใช่ไหม มา หมดไหมวะ300,000เนี่ย นั่นไงป้องบารากุมันขโมย speed กูไปแล้ว โอเคหมดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรอบนี้ต้องได้การ์ดตัวละครทองใช่ไหม นั่นไงสกอร์เปียนมาแต่ไกลเลย แมตต่อมาเลยนะครับ Modify คือ Inferno นะตัวละครของเรานะครับจะติดสถานะ dot ไฟนะหรือว่าติดไฟไหม้ตลอดเวลานะครับตัวแรกนะครับ Center Cybot นะที่2นะครับก็เป็น Circle of Shadow Sub-Zero นะไม่พวกนี้ก็น่าจะติดเกียร์ระดับนี้มากันหมดแล้วนะครับก็ตัวสุดท้ายเลยนะตัวที่โคตรเกลียดที่สุดเลยตัวนี้ที่แอดเกลียดที่สุดคือมันไม่รับผลของคีไงและแม่งโกงสุดคือแม่งเริ่มด้วยพลังงาน 1.5 หลอดรอบนี้นะครับแอดเอาทีม MK11 ไปเล่นนะจากรอบที่แล้วที่แอดจบหอคอย200ไปนะครับแอดไม่ลงให้ทุกคนแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะได้ไรเดนตัวนี้มานะครับนี่ก็เป็นระดับ7แล้วนะเท่ากับ7เลยนะครับไม่อยากไปสุ่มแพ็ค300นะแม่งให้แต่คาบาวโคตรเกลียดรอบนี้เอาเจดมาเล่นนะครับไฟไหม้จะไม่มีผลกับทีมนั่นเอง มีไรเดนกล้วยก็ power drink นี่ก็จะทำอะไรทีมไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นตัวเน้นเล่นท่า2เนาะ มีแอดคนถามแอดหลายคนแล้วนะครับว่าตัวนี้มันดียังไงเนาะถ้ามันใช้ท่านี้ได้นะครับคือ มันจะปิด combo ฝั่งตรงข้ามและมันจะไม่สามารถใช้ท่าได้นะครับเอาง่ายๆเลยนะ มันเป็นตัวไว้สามารถเหมือนกับปิดท่า combo อีกฝั่งได้อะอย่างเช่นใครที่กลัวโดนบูโต ending นะครับตัวนี้ช่วยได้นะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นฮันโซสกอร์เปียนเนี่ย มันต้องใช้ combo ใช่ไหมถึงอีกฝั่งจะติดสถานะเลือดไหลนะครับถ้าโดนไอ้ตัวนี้ใช้ท่าไม้จิ้มเข้าไปแล้วอ่ะ เนี่ยโดนท่าเนี้ย รับรองเลยว่า ไอ้ฮันโซไม่มีทางใช้ท่า combo ติด เลือดไหล 50% ได้แน่นอนนะ ดูเผินๆไม่ได้เก่งนะแต่รู้สึกโดนปรับหลังๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเก่งขึ้นนะครับ ซับซีโร่ต้องเจอกับซับซีโร่หน่อยมา โอ้แอบเปลี่ยนเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าไฟไหม้มันทำอะไรไม่ได้ โอ้แช่ทีหมดหลอดเลย ตีนคาหน้านี่ไง ตัวนี้ไม่ได้ใส่เกียร์หอคอยมานะครับ ก็เลยเลือดน้อยอย่างนี้แหละ แล้วก็ได้เงินอีกแล้วครับโอ้โหดวงเกมมงแม่งหายหมดเลยตอนนี้ นั่นไงความซวยบังเกิดแล้วครับในแมตช์142นะรีไฟตัวเดิมเลยนะครับเบอร์เซอร์เกอร์นะเป็นบล็อกกับเรานะครับแต่ที่แย่ที่สุดนี่คือให้2ตัวแล้วกันคลาสสิกสโมนะครับกับ Mileena นะครับคือโคตรเกลียด2ตัวนี้เลยโมนี่มันการตี buff ได้นะครับส่วน Mileena นี่เวลาเปลี่ยนตัวมาทีคือโดน stun เต็มหน้าเลยนะโคตรเกลียดเลยฉะนั้นนะครับเดี๋ยวรอบนี้แอดเอาทีม MK11 ทีมหลักไปเล่นนะสำหรับทีมนี้นะครับแอดไม่ได้ติดเกียร์แน่นเหมือนกับทีมที่แอดเอาชนะบอสนะทีมนี้นะครับเกียร์จะรองลงมานะเจอกันหน่อยเอาเป็นว่าสกอร์ตัวนี้แอดว่าเกียร์อยู่นะ เอาจริงคือถ้าใครติดเกียร์เซตนี้มานี่คืออีกฝั่งก็น่าจะโดนทีก็น่าจะแบบ น่าอยู่อ่ะ <laughs> คือแม่งต่อยเร็วจริงแม่งโกงจัดๆถ้าใครเปิด PVP มาเจอตัวนี้คือแบบซวยชิบเป่งอ่ะ มาดูนะว่า Mileena กับสกอร์ตัวนี้ใครจะเร็วกันนะ ได้ทั้ง speed กับ strength อ่ะเอาดิโดนต่อยเรื่อยๆไม่ทันตีอ่ะเนี่ย เสร็จไป2หน่อแล้วเอ็กซเรย์ไปเลย แล้วก็จบนะครับก็แน่นอนของรางวัลต้องเป็นเงินโอ้โหรอบนี้ไม่ให้เงินเว้ย นี่เราก็มาอยู่ที่แมตช์143แล้วครับมี Modify คือ Exhaustion นะครับตัวละครที่เป็น Outworld นะครับกับ Elder God จะตีเบาลงนะครับตัวนี้นะครับแอดมีคนเห็นถามในกลุ่มนะว่าทำไมตัวละครฝั่งเขามันตีเบาจังเลยนะครับแต่รู้สึกของคนในกลุ่มก็จะเป็นเนเธอเรียมนะครับกับพวกศิลปะการป้องกันตัวนะรอบนี้ก็มีตัวตามนี้เลยนะครับตัวคอ Shadow คอนชีนะ1ตัวแล้วเกียร์ก็เหมือนเดิมครับระดับ2ถึง4 Assassin Scarlet แล้วก็ Up Shock Tamer นะแต่สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะทีม Combat Club ไปเล่นนะ Combat Club นี่เป็นทีมที่แอดไม่ได้แตะมานานมากแล้วนะครับก่อนทีมนี้แอดก็ให้เป็นทีมแบกได้แล้วกันแหละเพราะว่ามันเป็นทีมที่ค่อนข้างโกงนะมีแค่2ตัวนะครับที่เป็นทีมนะตัวนึงใส่อะไรก็ได้นะครับแต่แอดจะใส่แคสซี่เคสนะแอดจะขอแบนไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน ไอ้เม่งเคโทสเนี่ยโอ้ Aftershock Tremor กัน stun ได้นะครับ มีไอ้นี่2เท่าเลย shield ถ้าใครสงสัยว่า shield นี่มันไว้ทำอะไรก็ shield ก็บอกตรงตัวนะว่า shield นะครับ shield ตัวนี้มันทำให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นเนาะแต่ shield break ที่เป็นเกราะแตกนะครับ มันมีไว้ลบล้างกับสถานะ shield เมื่อกี้นะ ไม่ใช่ทุกคนไปอัพพรสวรรค์ shield มาแบบป้องกันการโดน unblock นั่นคนละตัวกันนะครับ ต้องแบ่งแยกเป็น2อย่างนะคือป้องกันการ unblock จากการโจมตีนะกับ unblock จากไอเนี่ย ท่านะครับ มันมี2แบบนะ ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะบางคนแอดไปเห็นอัพอะไรว่า Art of Shield ใช่ป่ะป้องกันการติดสถานะเกราะแตกเนี้ย อันนั้นคือสถานะเกราะสีส้มนะครับ เอาใจเย็นเย็นซี กาเรต ตั้งแต่หอคอยโค้ดวอลแล้วทำไมไม่ยอมให้เกียร์ม่วงมา สงครามจะมาเข้าอีกเนี่ยเคาะหน้าไปทีนึง อยู่ดีหัวร้อนได้วะเอ้ยไม่ใช่แล้ว เห็นไหมอีกฝั่งมันติด shield break นะเมื่อกี้ ตอนนี้เคสคือยังไม่ได้ทำงานเลยโดนลูกกับแม่ลาทีไปแล้วเรียบร้อย ลูกปิดฉากหน่อย ในภาค X ก็โดนเหยียบไข่ภาคนี้ก็โดนลูกเหยียบหน้า X โอ้รอบนี้ได้เกียร์นะครับแต่ไม่อยากได้เกียร์ธรรมดาอยากได้เกียร์หอคอย โอ้เราก็มาอีกแล้วนะครับด่านที่144นะมี Modify คือ Lethal Strike นะครับตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับมีโอกาสที่จะตีติด Lethal Strike มากขึ้นนะ Lethal Strike นะครับแอดเรียกมันว่าการติดขีขั้นรุนแรงนะครับตัวคีแดงเลือดนั่นแหละที่แอดชอบเรียกนะฝั่งตรงข้ามมันก็มีอะไรแปลกๆไปนะครับคือมันติด armor มานะรอบนี้อ้อไรเดนนะครับมันติดเกียร์ม่วงมานะรอบนี้อันนี้มันคงเอาเต็มที่กับเราแหละไซบอทก็จัดเต็มที่แล้วนะตอนนี้แต่ตัวนะครับเห็นมันติดแน่นๆเงี้ยไม่รู้สึกกลัวเลยนะตัวละครมันไม่ได้ดูน่ากลัวนะครับเรารอบนี้นะครับเป็นแมตช์สุดท้ายพอดีเนาะเดี๋ยวแอดจะเอาทีม Circle of Shadow มาเล่นนะครับไม่รู้นะครับว่าจะไต่ไหวไหมนะแต่ว่ารอบนี้นะครับแอดก็ไปเปลี่ยน talent มาละเล่นสาย power เหมือนเดิมนะครับถ้าจะเล่นทีมนี้ต้องเล่นสาย power นะเจอกันหน่อยไรเดน โอเคใช้ท่า2ไปเลยละกัน เหมือนจะแรงนะแต่เบาโคตรเลย ถ้าติดเกียร์ดาบปักพื้นมาด้วยนี่มันจะขโมยพลังงานฝั่งตรงข้ามเป็นของเราเนี่ย โอเคติด snare ก่อนแล้วกันไม่ให้มันหนีนะครับฆ่านี่ตัวแรก มาช็อตมาโอ้ยเมียนบล็อกด้วยเหรอเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดา นี่ไง โอ้กัน freeze ได้เว้ย แต่แอดอัพใส่ power มานะครับตัวละครที่มัน คือสายนี้มันใช้ท่ารัวๆแหละเอาง่ายๆนะครับ ถีบหน้ามานูบโอ้ยถีบทีตายเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องเนี่ย ชักจะไม่ธรรมดาละไอ้ทีมนี้ ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ธรรมดาแล้วจังหวะนี้ อะไรเฟดดี้ เฟดดูคูก้า นี่ไงโดน Dark Mantle กูเล่นงานแล้ว โหนี่แม่งยังเหนียว หมูแดดเดียววะเนี่ยโคตรเหนียวเลย เดี๋ยวติด snare ไว้เลยเฟดดี้มึง ตัวนี้ต้องคุยกันยาว ต้องคุยกันยาว ไม่นะคุณจะโดนนูบไซบอร์ดทีบหน้า ไปก่อนละกัน เรียบร้อยติด immunity แล้ว ถีบหน้าก็ไม่ตายหรอก โอ้แม่งเลือดโคตรเยอะไอตัวนี้ อ๋อมันติดเกียร์ม่วงมานี่หว่าลืม โอ้โหจบแล้วชีวิต อมตะก็ไม่ช่วยนะโดนท่านี้นะครับ แต่กูยังรอดอยู่ ซวยแล้วโดนถีบหน้าตาย เอาทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่เกือบซวยละเกือบซวยละ ยังเตรียมตายได้เลยนูบ กระจอกใช่ไหมชื่อนูบเนี่ย เอ้ยใจเย็นไม่ได้ตั้งใจด่าต่อยกูเลยเหรอ เอ้ยทำไมกดหน้าจอไม่ได้วะแกล้งกูแล้ว มึงปล่อยเขาตีได้ไงเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับหน้าจอวะ เอาละเกมมันแกล้งแอดแล้วตอนนี้ หน้าจอมันกดไม่ได้อะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่โดนโน้ตกระทืบเลยเนี่ย เออให้กูแพ้ก็ได้ด่านเนี้ย โอ้โหโคตรโคตรเลยเกมแม่งอยู่ดีกดหน้าจอไม่ได้ ไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว เอาเหอะอย่างน้อยมีโอกาสชนะได้อยู่ เอาดิกูยังหน้าสองรัวเนี่ยมึงเอาดิมึงเอาดิ เอาทีโอ้โหแม่งโดนหน้าสองจนตายเกือบแพ้แล้วด่านนี้ โอ้โหได้โซ55นะครับคุ้มค่าเลยนะ โหเห็นด่านต่อไปน่าจะตึงพอสมควรนะครับเนี่ยแม่งเจ็ด3ตัวด้วยแล้วก็มี modify ตัวนี้เวลาที่มันต่อยเรานะครับ แค่ combo เดียวอ่ะมันก็ได้พลังงานมันหลอด2หลอดแล้วนะอินเรสเนี่ยโหยหนักหน่วงแน่นอนนะโดนเกียร์นี้เข้าไปเกียร์นี้นะครับถ้าเกิดเจ็บทำให้เราตาบอดได้แล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะหลบท่า special เราได้เนาะแล้วก็จะไม่รับผลของ debuff นะครับ 50% นะสำหรับเกียร์นี้นะส่วนอีก2ตัวที่เหลือก็โอ้โหตัวนี้ก็อันตรายไม่แพ้กันเลยนะตัวเนี้ยใครที่ดูแอดรีวิวเจดมานะครับน่าจะรู้นะก็ว่ากำไรตัวนี้มันทำอะไรได้นะสามารถระดับ X นะครับไอตัวนี้จะไม่ตายนะคืนชีพไป1ครั้งนะถ้าเกิดมันเลือดเหลือ1อ่ะมันจะดีดเข้าไปในทีมนะครับโดนตัวนี้ก็จะเคืองสักหน่อยนะทีมนี้แอดว่าทีมนี้แม่งยากว่ะทุกคนโดนน่าแบบเจ็บใจอะแต่ว่า Kombat Cup น่าช่วยได้ในทีมเนี้ยถ้าแบนเจดตัวแรกไปอะแต่ตัวที่อันตรายรองลงมาน่าจะเป็นตัวเนี้ยนี่น่าอันตรายน้อยสักหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดทำให้เราติดวายได้แล้วก็น่าจะฆ่ายากเอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ยมาดูนะว่าจะรอดไหมนะครับ